มาแล้วครับญาติเพื่อนพ่อแม่พี่น้องทุกท่าน มาแล้วมาแล้วโปรดอยู่ไหน
นี่มันบ้าอะไร
มาถ่ายตอนที่นี่ไม่ได้เพิ่งเริ่มเล่น
คนเลยสดเลยยาว
เก้าคูณบล็อกของเล่นคืออะไร ไปโปรดไม่นอนอยู่ไหน
อะไรนะ
ผมบอกโปรดทีมงานใหม่ทีมงานใหม่ครับ
อยู่ไหน นี่
อยู่ไหนอยู่ไหน หลงแล้ว
นี่เป็นครับ
เอ้าอยู่ไหนอะเอาหลงแล้ว
เมื่อกี้เจอ jump scare อีกแล้วอ่ะทุกคน
ทำไมเราไม่เห็น jump scare เลย
ไปเล่นลื่นนะ
ทำไมมันเป็นอย่างเงี้ยทำไมมันแตกแบบนี้
ไม่มีบ่นโวยวายเลยอะ
แตกแบบนี้
แป๊บหนึ่งนะ
เงียบ
กี่ทุ่มแล้วมันดูไม่ได้อะเวลาเนี่ยดูไม่ได้
พี่ทำไมมันแตกแบบนี้
มีเกมนั้น
นี่อยู่ไหนกันเนี่ย
ผม แล้วพี่อยู่ตรงก่อน
สวัสดีพี่หน้ายิ้มแย้มแจ่มใสเลย
เล่น
พี่ผมอยู่สนามเด็กเล่น
อะไร
สนามเด็กเล่น นี่ปะ
อย่างนี้แหละ
เนี่ย อ้าวอีกแล้วโอ้โหย
พี่นี่ ผมอยู่พี่
กล้วย กล้วยอย่างเลื้อน
ผมอยู่นี่พี่ พี่ผมอยู่นี่
เหยียบไปเหยียบไปล้มเลย
พี่ตรงนี้
เดี๋ยว
ข้างหลัง
เอ้า ลื่นกล้วยอะ เนี่ยเนี่ยเนี่ยดูนะ ไม่เห็นจริงๆเว้ยโอ้โหกล้วยอย่างเลื้อนอะ
พี่พี่พี่มาตรงนี้พี่มาตรงนี้
กล้วยเลื้อนจริงแล้วมันบังคับไปซื้อเลยเอาไว้แกล้งเพื่อนแน่เลย
พี่มาตรงนี้
เดี๋ยว ที่นี่คือเราต้องรับเลี้ยงเด็กใช่ไหม ที่เด็ก ไทม์อ๋ออ๋อ นี่ไง
แล้วชิ้นส่วนเมื่อกี้หายไปไหนที่มันแตกอะ
ฮะ
ชิ้นส่วนมันอยู่ตรงนี้ที่มันแตกมันหายไปไหนอะ นั่นแหละ
ไลฟ์สดอยู่
โดนผีถีบเปล่า
คือมันไลฟ์สดอยู่
มันอยู่ตรงนี้แล้วมันก็หายอะ ทำไมมันมาอยู่นี่อ่ะมันอยู่ตรงนู้นไม่ใช่เหรอ
อ๋อนี่อันนี้อันนี้ที่แตกใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่
โอ้ กำลังยิ้มแย้มแจ่มใสเลย ไอ้หนูที่นี่มีเด็กที่เสียชีวิตใช่ไหม มีกี่คน
ผมก็ไลฟ์ใน TikTok เลย
เออเขาใน TikTok
อันนี้เออไอ้กับตามันไลฟ์ใน TikTok ก็ลงในโดน
เราก็ทำได้
ได้
เออ
ใจ
ไอช่องรอง ช่องหลักมันไอ้นี่ โปรดอยู่ไหนโปรด โปรดทีมงานใหม่
ว่าไง
หวัดดีพี่ชาย เป็นไงบ้าง
แป๊บหนึ่งนะแป๊บหนึ่ง
Fun time อ่ะผมมีความสุข เวลามีความสุขเนี่ย วัตถุประสงค์ค้นหาอะไรวะ
ถ้าโทรศัพท์ ด้านนอกมันก็มีมันไม่จำเป็นต้องด้านในหรอก
โหมืดจัดเลย ข้างบนมีใครไหมครับดวงวิญญาณสัมภเวสี
โอ้ย
ไปไปช่วยยกไปไปช่วยยกของเล่นไป
โอ้ยเลยโปรด โอ้ยเลย อันนี้โยนโยนได้ใช่ไหม
อืมยกไม่ได้หรอก แต่อันนึงอ่ะ นี่นี่ปอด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 
ฮะ
นี่
สูญเสียการเชื่อมต่อ
ตรงนี้
โอเค
เนี่ย อันนี้เราเก็บมาด้านหนึ่งแล้ว อ้าวเนี่ย
ไปไปแล้วกลับกลับกลับ
เก็บโพลาน
ใจมานะ
อะไรฮะ ครับ
เฮลเฮลเฮลเลย เฮลอัดผีด คืออะไรครับ คุณจะสื่อถึงอะไรครับ วิญญาณที่เสียชีวิต เด็กใช่ไหม เด็กเป็นเด็กทารกเว้ย เฮ้ย ประตูปิดเองปะโปรด ประตูปิดเองปะ
ไม่รู้
เฮ้ยไม่ใช่ละ เฮ้ย เฮ้ย
มาเอากล่องมาเอากล่องมาวางกับตัน
เฮ้ย
ไม่
มีลายไหมครับ
พี่
อ๋อนี่มันเป็นทุกประตูอ๋อเป็นทุกประตู เอาไว้ไหน เอาไว้นี่เหรอ
อืมใส่ไป
ขอเวลาอีก
อืมเนี่ยลำบากเนี่ย
สิบนาทีจะตามออกไปฮะ
เฮ้ย ตกใจหมด <coughs> มันกำลังเปิด คืออะไรครับ ออกมาเลยนะ
เฮ้ย
ดวงวิญญาณเด็ก
เฮ้ยเฮ้ย
นะครับ ที่ เฮ้ย ที่ไหนอะ
ไม่ไม่ธรรมดาละ
โอ้โห
เดี๋ยวบอกว่าเดี๋ยวบอกนะว่าไม่ฉากวิ่งแล้วอะ
มีตุ๊กตาเด็กไหมเดี๋ยวเดี๋ยวบ้าง
ฉากวิ่งใช่ไหมฮะ
แน่ๆอะถ้าอย่างเงี้ยเดี๋ยวบอกนะไอ้พวกเกมไอ้เกมเนี้ยมันมันพอตอนจบมันจะมีฉากวิ่งอะ
เอาเอาแล้วสำรวจต่อไป
เอาแล้ว
โอ้โหย เนี่ยไอ้นี่มันคือหุ่นหุ่นอ่าไอ้เนี่ย ผี
ออบบี้
โอ้โห ออบบี้
เอาด้วย
เอาเรื่อง
ไม่เอาวิ่งง่ายๆไม่ง่ายไม่ไม่ง่ายเดี๋ยวตกกันนะ
<laughs> ถ้าตกไปแล้วไงอะ ตาย
กู
บอกคำเดียว
พี่ทำไมมันมีไฟแดงๆข้างบน
ไฟแดงๆไหน
บนเพดานนะห้องที่เราผ่านมา
กดกดข้างหลังข้างหลังพี่ผี
เฮ้ย
ไหนวะ
เอาไม่เชื่อเหรอ
เตรียมตัวไว้ก่อน จริงเหรอ เผื่อมีผีโผล่มา โผล่มาเลยพี่ออกโผล่มาเลยพี่
หนึ่งสองสามสี่ หนึ่ง
วิ่งมาเลย
หนึ่งสองสาม
ให้สามคนอะ
หนึ่ง
เป็นรหัสเปล่า
หนึ่งสองสามสี่สวัสดีครับพี่น้องเอ้ยถอยดิ
<laughs> อย่างห่า
ดูเหมือนว่าประ ลำดับสีจะเปิดประตูนี้
เร่งด่วนเลยครับเนี่ย เฮ้ย
อ๋อ
มีอะไรโผล่มาปะ
อ๋อโอเคโอเค
โอเค ดูข้างหลังไม่มี
อะไรอะ
กล้วย ไม่ต้องนะกล้วย อย่า
อ๋อสีน้ำเงินคือฟ้า
นี่เราต้องมาเลี้ยงเด็กเหรอเนี่ย ไม่เห็นเด็กเลย
หนึ่งหนึ่งคือฟ้าสอง
เด็กไม่มีชีวิตอยู่แล้วไง
สามเหลืองสี่เขียวโอเค พอเข้าใจแล้ว
เปิดเนี่ยได้ก่อน แก้ไขปริศนาเพื่อเปิดประตู
นี่ นี่เดี๋ยวทำเองเออนั่นแหละแล้วก็อันนี้
สามคืออะไรฮะ
ทำกันเลย ทำกันเลย เดี๋ยวก่อน กดไลค์กดแชร์นะครับ บอกแค่นี้ ในที่สุด โอ้โห ไลค์ช่องรองมันไลค์ช่องรองคนดูมัน
แล้วต้องวิ่งไหม
ไม่ค่อยเพิ่มเลย
จะบอกเลยว่าต้องมี
อ้าว มาเลยครับพี่ชาย มาวิ่งเลยครับผมต้องการเจอวิญญาณเด็กที่เสียชีวิตอยู่นะที่อย่างนี้
ตกแบบ
นี่ไหม อือหือ
ด้าน
jump scare ยังไงเนี่ย อ้าว
เดี๋ยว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 
เดี๋ยวเดี๋ยวเรียบร้อยเดี๋ยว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 แค่เนี้ย
เดี๋ยว ทำไมมัน
โอ้โห
ทำไม
นี่แหละ
ทำไมมันทำไมมันไม่ตื่นเต้นเลยอะ
เออ แค่เนี้ย แค่เนี้ยตายโผล่มาแค่เนี้ย โอ้โห ไปแล้วพี่น้องจบข่าว จบข่าว